ครับผม มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องหางต่ำหางสูงนะครับ หางต่ำหางสูงนี่สิบ่ได้ปรับอยู่กับรถนะครับ สิปรับอยู่คอครับ สมมุติมันสูง ก็เอาลงอีกครับ จั่งซี้ สิต่ำลงอีกบาดนี้ สมมุติหางต่ำ หางมันต่ำโพดก็ยับขึ้นนะครับ ยับขึ้นแล้วครับ บ่ทันพอก็กลับทางครับ กลับทาง กลับทางเป็นทางนี้นะครับ ครับ กลับทาง บ่ทันพออีก เอาขึ้นอีกครับบาดนี้ นะครับ นะครับ การปรับผานระยะสูงต่ำนะครับ นี่คือตำแหน่งหางสูงสุด สูงเลยนะครับนี่ เวลาปรับไถเข้าไถลึกก็ปรับตัวนี้นะครับ บ่แม่นไปย่างย่อหางนะครับเด้อ ปรับ ถ้ามันเข้าโพดก็หมุนครับ หมุนออก หมุนออกครับ มันเข้าโพด คันบ่เข้าก็ปรับ ค่อยๆปรับเข้า ค่อยๆปรับเข้าทีละหนึ่ง เท่าไหร่ล่ะ 1 ส่วน 4 รอบนะครับ ปรับทีละเครื่องนี่จั่งซี้ บ่ต้องปรับแล้ว เอาอีกนิดนึง ปรับมันทีละ ปรับหาทีละหน่อยนะครับเด้อ อย่าปรับทีละหลาย ครับ พอ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ